ท่านประธานที่เคารพกระผมชลน่าน ศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่านในฐานะกรรมาธิการ ขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นที่ เพื่อนสมาชิกได้กรุณา สอบถามและฝากเป็นข้อสังเกตและข้อแนะนำนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านทั้ง13ท่านนะครับที่มี ส่วนร่วมในการที่จะมาดูเรื่องการก่อสร้างอาคารรัฐสภาของเราที่มีความล่าช้ามา ในประเด็นที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมครับประเด็นแรกสุดเนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้าง จะเกิดก่อนที่เราตั้งกรรมาธิการด้วยซ้ำไปนะครับ ว่า ใครผิดใครถูก มีการทุจริตมีการโกงหรือไม่ เรื่องทุจริตเรื่องโกงเนี่ยท่านกรรมาธิการ ท่านศาสตราจารย์เป็นหนึ่งขออนุญาตเรียนนามท่านได้กรุณา ให้ข้อมูลไปจากข้อมูลข้อเท็จจริงที่เรามีนะครับเพราะว่าเราไม่พบ ไม่มีหลักฐาน จะมีหรือไม่เราไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่มีหลักฐานอยู่ขณะนี้เนี่ยเราไม่สามารถตรวจเจอได้ ประเด็นใครผิดใครถูกเดี๋ยวผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับ เราได้รับยติจากสภา2ยติ เป็นยติของเพื่อนสมาชิกที่ ตั้งข้อยติไว้นะครับ ข้อคำถามก็คือว่า ให้ไปสอบสวน โครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภา นะครับ อีกยตินี่ก็ตรวจสอบโครงการก่อสร้างอาคารรัฐสภา เรารับสองยติมากรรมาธิการโดยมีท่านประธานอนันต์ผลอำนวยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่าน เราก็ปรึกษาหารือกัน เราตอบคำถามยติ ตามโจทย์ที่ท่านตั้งไม่ได้ เนื่องจากว่า บทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา129นะครับที่ให้หน้าที่และอำนาจของกรรมาธิการเราเนี่ย มันเปลี่ยนจากเดิม หน้าที่กรรมาธิการมีหน้าที่ในการพิจารณาศึกษา สอบข้อเท็จจริง เขาตัดสอบสวนเอาไว้หมดเลยครับ สอบตรวจสอบสอบหาข้อเท็จจริง ในกรณีใดๆหรือในภารกิจใดๆที่ได้รับมอบเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นการตรวจสอบว่าใครผิดใครถูกเนี่ยเรามีข้อจำกัดมาก ไม่สามารถจะตั้งประเด็นไปสอบหาใครว่าใครผิดใครถูกได้ ก็เลยได้มีโอกาสได้สอบข้อเท็จจริง เป็นลักษณะของข้อมูลข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งที่เป็นกรรมาธิการด้วยนะครับท่านบอกว่า ข้อเท็จจริงที่ได้มาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อจริง อันนี้ก็ยอมรับครับเพราะว่า เราใช้ข้อมูลที่เราศึกษาภายใต้กรอบ นะครับที่เราสามารถกระทำได้ จากข้อมูลปฐมภูมิจากการพิจารณาในห้องประชุม เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเรา จากเอกสาร หลักฐานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องก็เป็นข้อมูลที่เราเรียกว่าทุติยภูมินะครับตลอดจนที่เราศึกษาดูงานในพื้นที่ ซึ่ง เราก็พอเชื่อได้นะครับ ว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยน่าจะเป็นข้อที่จริงที่น่าจะนำมาใช้ได้ก็เลยนำมาวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นประเด็นที่จะตอบท่านสมาชิกว่าใครผิดใครถูกเนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่าเราไม่ได้ตั้งประเด็นสอบอย่างนั้น เราตั้งประเด็นสอบหาข้อที่จริงนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่มุ่งเน้นก็คือ ข้อที่จริงที่เกิดขึ้นของโครงการทั้งหมด ตั้งแต่ความเป็นมาอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็มีรายงานให้ ข้อที่จริงที่เราต้องการทราบนะครับ ความล่าช้าเรามุ่งเน้นครับ เพราะอะไร ข้อที่จริงที่เราลึกลงไปก็คือการขยายระยะเวลา เราพยายามสอบข้อที่จริงเหล่านี้นะครับเมื่อได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เรา จะตอบกับท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกที่เราต้องการก็เอาข้อที่จริงเหล่านี้มาตอบให้ท่านฟัง ภายใต้ข้อสังเกตที่เราเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ความมุ่งหวังต่อไปก็คือว่าเมื่อเราได้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังคืออะไร ถูกครับเพื่อนสมาชิกบอกว่าทำไม เรื่องของการเมื่อมันล่าช้าแล้วเนี่ยทำไมไม่มีการเร่งรัดให้มีการก่อสร้างให้เสร็จเร็วๆเป็นวัตถุประสงค์เลยครับข้อที่5เราเขียนไว้ชัดฮะ แล้วก็ตอบคำถามนี้ เป็นหัวข้อหนึ่งเลยนะครับ เราตอบคำถามนี้ด้วยการศึกษาพิจารณาลงสอบหาข้อที่จริงเลยไปว่าวิธีการใดนะครับที่จะทำให้การก่อสร้างอาคารรัฐสภาเราแล้วเสร็จให้เร็วที่สุด มีข้อเสนอครับดีที่สุดนะครับที่เสนอมาแล้วเสร็จณวันที่ 29 มีนาคม 2564 ครับ ต้องยอมรับครับ เรายอมรับในกรรมาธิการว่าจากดูข้อมูลข้อที่จริงแล้วเนี่ย เรารับได้นะครับ 29 มีนาปี 2564 เพราะอะไรครับ เพราะสัญญานอกสัญญาหลักสัญญาสุดท้ายนะครับเรื่องการติดตั้งสายสัญญาณเนี่ย ท่อร้อยสาย นะครับเต้ารับเนี่ย เพิ่งทำสัญญาเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2563 นี่เองครับ สัญญาเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 420 วันนะครับ ตามสัญญานี้ไปแล้วเสร็จพฤษภา นะครับพฤษภาคม 2564 เราก็ หามาตรการพูดคุยทั้งหมดข้อตกลงทั้งหมดที่มีเนี่ยว่าดีที่สุดได้เท่าไหร่ได้ 29 มีนา 2564 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นข้อสังเกตเพื่อนสมาชิกว่า ผลกระทบจากโควิดเนี่ยมันจะมีผลต่อความล่าช้าหรือไม่ นะครับ จะเกิดการต่อสัญญาครั้งที่5หรือไม่ อันนี้กรรมาธิการ ตอบไม่ได้ครับแต่เท่าที่เราศึกษามา เราได้ข้อเท็จจริงมาเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ขณะที่ผู้ควบคุมงานนะครับกรรมการคณะ ผู้ควบคุมงานและผู้ บริษัทที่ปรึกษานะครับ ที่ดูแล บริหารโครงการเนี่ยเขายังยืนยันว่ายังไงผมต้องยืนยันวันที่31 ธันวาคม 2563 อยู่ อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าก็ว่ากันอีกทีนึง แต่นี่คือรายงานของกรรมาธิการที่ได้ เพราะฉะนั้นประเด็นที่จะเป็นเสร็จ 29 มีนา 64 หรือไม่เนี่ย ก็ต้องฝากท่านประธานไปยังเพื่อนสมาชิกที่เคารพครับว่าพวกเราต้องช่วยกันติดตาม เรื่องการติดตามนะครับพอผลจากการศึกษามา เรามีกรรมาธิการกิจการสภาต้องขออภัยที่ไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้ในรายงาน มอบกิจการสภาเป็นผู้ติดตามในขณะที่เราศึกษานะครับและก็จะทำหน้าที่ติดตาม ตลอดไปเพราะว่า ในการประชุมของกรรมการกิจการสภาผมเป็นกรรมาธิการด้วยครับท่านประธานอนันต์ ท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก ให้มีรายงานเข้าสู่การพิจารณาทุกสัปดาห์ครับ ความก้าวหน้าสัปดาห์ต่อสัปดาห์เหมือนที่ท่านได้กรุณานำเรียนไปเมื่อสักครู่ นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยความก้าวหน้าเป็นอย่างไร อันนี้เราติดตามนะครับว่างานเนี่ยเป็นไปอย่างไร ส่วนรายละเอียดเรื่องของสเปคนะครับรายละเอียดของเรื่องวัสดุอะไรต่างๆนี่ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพครับเราไม่ได้ตั้งกรอบในการศึกษาลึกถึงขนาดนั้นนะครับเพราะเราคิดว่า ศึกษาไปแล้วก็ตอบในเรื่องของ งานก่อสร้างแต่ไม่ได้ตอบว่ามันจะมีผลต่อความล่าช้าหรือไม่อย่างไร ตามวัตถุประสงค์เรานะครับเราก็ ข้ามตรงนั้นไปไม่ได้ลงรายละเอียดมากต้องกราบขออภัยนะครับแต่ก็เป็นข้อเสนอแนะที่ดีครับที่เราจะต้องไปดูต่อ เป็นหน้าที่ของท่านประธานอนันต์กิจการสภาครับเพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าทำไมแสงสว่างมันน้อยจัง หลายท่านบอกว่าทำไมผนังมันบางจัง หลายท่านบอกว่านั่งอยู่น้ำก็รั่วใส่หัวอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่กิจการสภาต้องตามต่อนะครับก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับสิ่งที่อยากจะนำเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า หลายท่านสงสัยว่าทำไมเป็นผู้รับจ้าง รายนี้ ทำไมต้องเป็นชิโนไทย เราเองก็สงสัยครับเราก็เลยตรวจสอบไปกระบวนการของการ จัดซื้อจัดจ้างประกวดประมูลเนี่ยก็เป็นไปถูกตามขั้นตอนนะครับมีผู้มาเสนอทั้งหมดนะครับ6รายครับ มีผู้เสนอ6ราย ผ่านคุณสมบัติ4ราย ใน4รายเนี่ยก็มีการยื่น ประมูลประกวดราคากันนะครับก็บริษัทที่ได้รับ ได้รับว่าเป็นผู้ชนะก็คือชิโนไทยภายใต้เงื่อนไขตามสัญญาทุกประการนะครับในเรื่องของการ จัดหาผู้รับจ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามตรวจสอบ เราไม่พบว่ามันมีกลไกอะไรมาว่ารับไปก่อนแล้วก็ไปตายเอาดับหน้า เราก็สงสัยเหมือนกันครับ ข้อมูลข้อเท็จจริงก็ปรากฏอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เราพบมากที่สุดเนี่ยเราเอง เขียนไปในข้อสังเกตนะครับว่า ความพร้อมของหน่วยงานที่จะดำเนินงานโครงการก่อสร้างต้องมีความพร้อม ทั้งหมดก่อนยกตัวอย่างการส่งมอบพื้นที่ นะครับคุณได้รับการส่งมอบพื้นที่ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยก่อนที่คุณจะเริ่มการ จีนสร้าง150วันได้ครับนั่นเขาพร้อมหมดขึ้นฟึบ จัมฟอร์ที่ท่านพูดถึงเนี่ยวิธีพิเศษที่ท่านกล่าวถึงเนี่ย ถามว่าผู้รับจ้างได้ใช้ไหม เราสอบถามฮะ แล้วก็ตามดูเขาไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะอะไรครับก็เขาบอกว่าก็พื้นที่ผมยังไม่มีแล้วผมจะไปใช้ทำไม คุณยังไม่มอบพื้นที่ให้ผมก่อสร้างเลย ผมก็ไม่สามารถใช้วิธีพิเศษตามที่ผู้ออกแบบกำหนดมาให้ผมได้ หลายสิ่งหลายอย่างนี่มันประมวลเป็นประเด็นทั้งหมดนะครับก็เลยกลับเรียนด้วยความเคารพ ผมหวังว่ารายงานนี้นะครับ จะเกิดประโยชน์สูงสุด กับ สภาของเราและสภาของเราเกิดประโยชน์สูงสุดกับโครงการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นก็ด้วยความขอบคุณประธานครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับที่ให้ข้อเสนอแนะกรรมาธิการยินดีจะนำส่วนที่ ยังไม่ดำเนินการไปสู่การทำงานของกรรมาธิการสามัญต่อไปครับกราบขอบคุณครับ